วันเสาร์ที่ 29 มีนาคม 2025 หัวข้อ ห่วงใยต่อศัตรูของพระองค์ ข้อพระคัมภีร์ ลูกาบทที่ 22 ข้อที่ 52 ถึง 53 กล่าวว่า ฝ่ายพระเยซูตรัสแก่พวกมหาปุโรหิต พวกนายทหารรักษาพระวิหาร และพวกผู้ใหญ่ที่ออกมาจับพระองค์นั้นว่า ท่านทั้งหลายเห็นเราเป็นโจรหรือ จึงถือดาบถือตะบองออกมา เมื่อเราอยู่กับท่านทั้งหลายในบริเวณพระวิหารทุกๆวัน ท่านก็ไม่ได้ยื่นมือออกจับเรา แต่นี่เป็นเวลาของท่านและเป็นอำนาจแห่งความมืด ข้าพเจ้าไม่คิดว่าข้าพเจ้ารู้มาก่อนว่าผู้คนที่ออกมาจับกุมพระเยซูนั้นไม่ใช่มีเพียงยามและคนรับใช้ธรรมดาเท่านั้น เห็นได้ชัดว่าอย่างน้อยมีพวกมหาปุโรหิตและเจ้าหน้าที่ประจำพระวิหาร 2-3 คนออกมาด้วย บางทีคนเหล่านั้นอาจต้องการให้แน่ใจว่าการจับกุมดำเนินไปอย่างราบรื่น แต่สิ่งนั้นเปิดโอกาสให้พระเยซูทรงตรัสโดยตรงกับเขาว่า ทำไมพวกท่านจึงทำการอย่างน่าหัวเราะและอย่างผิดกฎหมายเช่นนี้เล่า พวกท่านกำลังกระทำการให้กับมาร ซึ่งเป็นสิ่งที่คนเหล่านั้นจำเป็นต้องได้ยิน เพราะเขากำลังทำชั่ว และกำลังนำชีวิตฝ่ายวิญญาณของเขาไปอยู่ในอันตรายที่น่ากลัว เพื่อเห็นแก่เขาพระเยซูทรงต้องเตือนเขา สิ่งนั้นไม่ได้เปลี่ยนสิ่งที่เกิดขึ้นในคืนนั้น แต่ใครจะรู้ว่าในอีก10 ปีต่อมาคนเหล่านั้นได้จดจำสิ่งใดบ้าง เพราะพระเยซูทรงกำลังจะสิ้นพระชนและทรงเป็นขึ้นมาเพื่อช่วยมนุษย์ที่เป็นคนบาปและคนล้มละลายให้รอด และนั่นรวมถึงคนเหล่านี้ที่เป็นศัตรูของพระองค์ด้วย คำเตือนนั้นได้ผลหรือไม่ เอาละหนังสือกิจการบอกเราว่า และจำพวกศิษย์ก็ทวีขึ้นเป็นอันมากในกรุงเยรูซาเล็ม และพวกปุโรหิตเป็นอันมากก็ได้เชื่อในพระศาสนา ดังนั้นจึงเห็นว่าได้ผล เป็นไปได้ว่าคนเหล่านี้บางคนเข้ามาสู่ความเชื่อในพระเยซู และไม่น่าแปลกใจ เพราะว่าพวกเราเองก็เคยเป็นศัตรูของพระเจ้า จนกระทั่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ปลูกเพาะความเชื่อไว้ในจิตใจของเรา และทำให้เราเป็นของพระเจ้า เราอธิษฐาน องค์พระผู้เป็นเจ้า พระคำของพระองค์มีอำนาจที่ช่วยให้รอด ขอบพระคุณพระองค์ที่ทรงเรียกข้าพระองค์มาเป็นของพระองค์ อาเมน